ລອງຊີມເບິ່ງດູນີ້.
ໂອ້ ອັນນີ້ຂອງ
ກັບແກ້ມເດີພີ່ນ້ອງ. ເມຍແຊບວ່າແຊບຢູ່. ກິນປາດິບນີ້ສອງທິດຊ້ອນເລີຍ. ປາໄຊມອນຈາກຊິບເຮດ ມາຈາກອອສເຕຣເລຍ. ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ Friday night ລົງມາບ້ານໝູ່ຄືເກົ່າ.
ສ່ຽວຢາກກິນຊົ່ວປາວ່າຊັ້ນ.
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ຊົ່ວປາເດ້ ວ່າເມນູຫຍັງບໍ່
ຊົ່ວປາເຮົາກໍຕົ້ມນ້ຳເດ້ ປາກົດພຸ້ນນະ.
ໂອ້
5 ພາວ ມັນຊິກິນເບິດວ່າສອງຄົນນະ.
ຕາຍ ຕາຍ
ຊົ່ວປາສົດ
ໆ ມັນ 5 ພາວ.
ນະຮະ
ຕົ້ມປາກົດພີ່ນ້ອງ
ຕົ້ມປາກົດໃໝ່ໆ. ເຮັດຊົ່ວປາກິນເດີມື້ນີ້ເດີພວກເຈົ້າ.
ຊົ່ວປາສູດຜູ້ໄທເດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເດີ.
ຊົ່ວປາ
ໂອ້ ປາສົດໆພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ປາກົດ
ໂຕດຽວເດ້ນີ້
ໂຕດຽວ.
ຫົວມັນພ້ອມກໍຊິ
ຈັກພາວ ຈັກພາວ 5 ພາວ
5 ພາວ ໂຕດຽວ. ໃຊ່
ນ້ອງບອມກໍຊິມາຈັດຊູຊິ. ໂອ້ ເປັນຫຍັງນີ້
ຊູຊິອີກ
ໄຊມອນ ປາໝຶກພີ່ນ້ອງ
ຫຼາຍຢ່າງ
ມີຫອຍນາງລົມອີກນະ. ເອົາ
ຫອຍອັນນັ້ນ
ອັນນີ້ທະເລໜຶ້ງ ຊິໜຶ້ງ
ຕົ້ມທະເລໜຶ້ງ
ຕົ້ມທະເລ ໜຶ້ງທະເລ. ຖົ່ວ ມື້ນີ້ຊິຕຳຖົ່ວ. ໂອ້ ແລ້ວກໍຜັກບົ້ງ ລວກຜັກບົ້ງກັບ
ໜຶ້ງເຫັດ
ໜຶ້ງເຫັດ. ອັນນີ້ກໍລວກຜັກກາດຊອມວ່າຊັ້ນ.
ເອີ ຊິກິນຜັກກາດຊອມ
ຊິກິນກັບອັນນ່າ
ຊົ່ວປາ
ຊົ່ວປາ ແລ້ວໃສ່ຜັກແພວເດ້. ໂອ້ ເດັດ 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 ໂຕນີ້ເດັດ. ມາ ມານີ້ ມາເບິ່ງວ່າ ອັນນີ້ມັນສາຍກັບແກ້ມ ສາຍເມົາເຮົານີ້ຕຽມຮຽບຮ້ອຍນີ້. ມື້ນີ້ເບົາໆ ທອດປາ ປານິນ ທອດປານິນ ກິນກັບຕຳໝາກຖົ່ວ. ໂອ້ ເມນູມື້ແລງນີ້ກັບແກ້ມພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເຂົ້າໜຽວ ເຂົ້າໜຽວນີ້ໃໝ່ໆ ເຂົ້າໜຽວໃໝ່ນີ້ ຫອມ. ກຳລັງສະຕາດພີ່ນ້ອງ ຂ້າງໝໍ້ ຊົ່ວປານະ ແຊບໃຫຍ່ເລີຍນີ້.
ໂອ້ ແຊບ.
ເອົາ ຕຽມເຄື່ອງຊິອັນ
ມັນເມົາກ່ອນລະ ມັນມີ
ມັນມີຫຍັງໃນນີ້?
ມີຂ່າ ມີຫອມ
ຊິໝົກໃສ່
ມີກະທຽມ
ວ່າ ຊິໝົກໃສ່ອັນນັ້ນນະ ປົ່ນ
ໃສ່ຊົ່ວປາ
ຊົ່ວປາ
ເຄື່ອງຫຼາຍໆ ມັນຄ່ອຍ
ສູດໜອງແຫ້ວນະພີ່ນ້ອງນະ. ມື້ນີ້ຕ້ອງໄດ້ຊີມໄດ້ແຊບ
ໆ ຊົ່ວປາ. ດຽວຕົ້ມ
ແຊບ
ຕົ້ມນ້ຳປາແດກຢູ່ນອກ.
ເອີ
ຢູ່ພຸ້ນລະໝໍ້ ດຽວໄປໃສ່ນ້ຳປາແດກ.
ใส่หลายๆหอมขนาดนั้นอันนี้สาวทองปรุงนะพี่น้องเลย
ສະບາຍດີ ເອົາມາແຕ່ເມືອງລາວໄດ້ນີ້ ໄຜ່ໂຕ້ນີ້ ສະເພາະທີ່ມາສັບ ປາ
นะเบิ่งดูไพ่โต๊ะโอ้มาคือ
ของแท้
มาจากทองโป่งซิตี้เลย
มาจากทงปงซิตี้ทงปงซิตี้บ่ได้อยู่บ้านนอกเด้
พูดนะ
อยู่ซานเมืองซื่อ
อันนี้เขาเรียกแซ่บแท้แซ่บใหญ่เลยนะเอาไพ่โต๊ะซอยซูชิเฮ็ดที่เจ้านั่นเรื่องของแท้
ของแท้เลยนะ
ให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ๆไผ่ต้องมาซอยซูซี่
ซอยซูชิเด้อพระเจ้าโอเคให้เบิ่งอย่าว่าสั้นมาสิบ่ว่ากันเด้อันนี้ของแท้แน่นอน เอาต่ำเอาจวด
จวด
มามาจวด
จวด
มามาจวด
จวด
จิ๊บจิ๊บ
Happy เด้อ Happy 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 Friday night.
Friday night.
Friday night มาเด้อพี่น้องบ่มีหยังเฮ็ดบ่มีหยังเฮ็ดหาจานเป็นยิ้วเลยหน่อย
เดี๋ยวเด้อพวกเจ้า
อันนี้แซ่บใหญ่เอานะ
ไผ่โต้นี่ก็ได้ใจขนาดได้เข้าเข้าเข้าได้นี่
โอ้โคตรเข่าเลยนะไอ้เบิ่งเลยพูดนะตัด
คักบ่
ตัดอันมันยังก็
ปลาหมึก
ตัดปลาหมึกเลยชัดชัดเลยมันดาบซามูไรมันตัว
รอดมาได้เสย
โอ้ต้มน้ำพี่น้องน้ำต้มซั่วมีหัวสิงไข่ขี้หูดข่า
โอ้หอม
นะแซ่บใหญ่
โอ้
พอดีแล้ว เอาปลาลงนะพี่น้อง
ซั่วได้เลยซั่วได้อปลาสดๆเลยนะมือนี่
เออ
อู้น่ะ
โอ้คนนั้นยังดีอยู่อะยังบ่ตายดีเท่าเออโอ้หอมขนาดหอมหอม
ปลาสุกเลยก็เสียสูตรกินคักๆแซ่บ
แซ่บขนาดโอ้หอมเลยเนาะหอมหอมอันนี้ไม่ยังนี่
ๆปลาแดก
ปลาแดกปลาแดกยังก็
ไม้พิรพร
ไม่น่านึกว่าปลาแดกหน้ามึงเนาะ
คันเฮามีปลาแดกนี่โอ้ยบ่เห็นลาเวียก
แม่น่ะขายปลาแดก
ขายปลาแดกกิน
แต่ว่าตำปลาแดกขายปลาแดกใช่ไหม
เออ
นะ
โอ้ว้าวบ่ไปค้นมันแน่ค้นคาวเลย
คนข้าวซะ
เออบ่ต้องค้น
คอยไปอยู่ในก่อนส้มส้มพันปีพี่น้องส้มพันปีมื้อนี้แบบกินแบบเบาๆกุ้งโก้ครับลองมึงเด้อพี่น้องเด้อแคลาดรายกับโก้โอ้เข้ากันเข้ากันสุดยอด อ่ะไปเบิ่งเงินแม่ครัวคนงามเฮาก่อนโอ้คนนะจัดปลานี่
ซูชิเฮ็ดปานร้านอาหาร
สุดยอดนะ ปลาร้านอาหารเฮ็ดอะไรเนี่ย
เออ
ก็ร้านอาหารตัวร้านอาหารส่วน
ร้านอาหารตามใจ
ร้านอาหารตามใจม
ร้านอาหารตามใจ
มาเด้อพี่น้องเด้อแก้มแก้มเอา
จวดไปน้ำนะแก้มไปน้ำ
จวด จวดไปน้ำนะจวดไปน้ำคันบ่จวดไปน้ำแต่งงามเลยน้องเอ้ย
มันนี่ก็ซอยอันนี้ก็ซอยปลาหมึกเขาปิ้นเขียงมาแล้วเพราะว่ามันสีขาวซอยแบบร้านอาหารเลย
เออ
ล่างก่อน
คือว่าไพ่โต้ซอย
ฮะ
เอาลองไพ่โต้ซอยเนาะแบบ
พาอิโต้บอกโอเคมา
เอาแบบ
เอาแบบ
original มาจากทบปงซิตี้รถเอาพี่หนามาพี่ดูจากบาทดูโอ้งามมาพี่น้อง
พาอิโต้ซอยป่าซูซีเด้อพี่น้องชาวโลกเบิ่งน้ำกันเด้อกินน้ำกันเซินเด้อมาทุกคน
เออ ซื้อนะมา
เนาะพาอิโต้บ้านเฮาเนาะ
เออเอาโอ้ตีเจ้าเห็นบ่จะว่าบ่เข้าเอาปาดพุทธนะ
เข้าขนาดเนาะ
โอ้เข้าพุทธนะ
อู้ เข้าให้ก็ไม่นี่เนาะ
เข้านะพุทธนะ เห็นบ่เข้าบ่เจ้าเอตีเจ้า
<laughs>
ไฟตู้เด้อพี่น้องเด้อ
มาแต่อันบ้านทงปองเด้อ
เออ
พวกเจ้าเอ๋ยบ้านทงปองซิตี้
เอามาปราบผัวโดยเฉพาะได้เลยพี่น้องเด้อ
เอามาไว้อัน
เบิ่งดูงามเบิ่งดูงามเบิ่งดูเข่าแท้ๆบ่
เอามาไว้ปาดหัวผู้
เอามาเชียร์ว่าอันนี้เชียร์บ่ฮอดได้เด้อนี่
เอาโย Happy Friday Happy Friday
อันนี้ น้อง อันนี้หัวหน้า
ตัวแจ้ง
สายเอนเตอร์เทนเมนต์มาฮอดนี่กันน้องสาว
แกงนางฟ้า
แกงนางฟ้าหัวหน้าแกงนางฟ้าเด้อเด้อ
<laughs> มานั่งแกงนางฟ้า
แม่นว่าเสียไว้น่ะ
เออจะลุก
เอาจวดเจ้าจวด
จวด จวด Friday จวด Friday
จวดไฟดิโอ้กับแก้มพี่น้องคือเกาซูชิมื้อนี้มวนๆได้มื้อนี้นะไปการได้มื้ออื่นโอ้
วะ
ตายนี่ตั้ง12 โมงแล้วกู
มึง มัน
อ้าว
สิเป็นเบิร์ดเดย์กันนี่ว่าตอนนี้ต้องไว้เด้อ
No ข่อยมีแต่แปลลบข่อยซื่อ
เอามาไว้ละใส่กระเทียมเสี่ยว มีสามคนบ่ต้องจือ
เอาเซลลองซีมึงดูนี่
เอาไปเสี่ยว
โอ้ บ่ไหวแล้ว
กับแก้มเด้อพี่น้อง
โอ้โห เอานี่เอาอยู่
อันนี้ของโตอันนี้ของเขา
เอาของมอนิก้าอยู่ครับ
มาริกาตัว ฮัลโหลเสี่ยว
อยากกินแต่กินน้ำก็ได้วะเป็นยังไงเชียวสดอยู่ป่า
แซ่บอยู่แล้วปลาทู
เมียเชียวว่าแซ่บอยู่
พูดเตะดังเลยบัดเดียว
เอา มา
โอ้
ออกจากกอบกับ5 โมงครึ่งแล้ว
กินปลาดิบนี่สองทิศซ้อนเลย
เกียร์ดูเชียวขึ้นดังบัดเดียวปั๊บบัดนึง
โอ้ไม่เสี่ยวของไม้เลยคุกกี้นี่
คุกกี้ยังไง
อันนี้ after อันนั้น
ลองมาเด้อพี่น้องเด้อ
after อาหาร
ลองเริ่มปลาไซมอน
ซื้อขนมมาเคียวเลี้ยงมันนะ
จากซิปเฮดมาจากออสเตรเลีย
ขึ้นได้จิ
แซ่บบ่
ขึ้นได้ใจกัน
ขึ้น
เอาเสีย
ไปเอารถแล้วกลับมานะ
ลองหอยมาเด้อพี่น้องทำไมกีฬาสเนโก้ไฟเดไนเด้อ
โอเคอยู่มันเฮ็ดโอเคอยู่
โอ้มันโอ้ยเขาเป็นคิดเลย
พี่น้องบอวินภาคทุกๆคนเด้อ
บัมเปอร์ใหม่แล้วเนาะ
มา
ไม่บ่ได้
มามามา
โอ้ยข้อยอยากกินนำเจ้าได้เด้อปลาได้ข้อยก็กินได้อยู่ คันแจ่วส้มข้อยกินอยู่
เอ๊ะ แจ่วส้มตัว
แจ่วส้ม
หอยเยอะหอย
หอย หอย
ว่าเนี่ย เอาใส่ เอาซอยซอสใส่
มา มานี่มาปรุงพี่น้อง ซั่วปลาสไตล์หนองแห้ว
สไตล์หนองแห้ว
สูตรหนองแห้ว โอ้ อันนี้เครื่องมันเด้อ โอ้ ซั่วปลา บ่ซอยผักหอมใส่น้ำ
เออ เดี๋ยวเพิ่นสิใส่หน้ามัน
เออ โอ้ ซั่วเลย ซั่วเด้ บ่แม่นป่นเด้อ
ซั่ว
พี่น้อง บ่แม่นป่น ซั่วว่าซั่น
ซั่ว
สูตรหนองแห้วนะพี่น้องเด้อ
บ่ได้กินเด้ ข้อย
คันพูดเลย คันภาษาเมืองหลวงว่า ภาษาในเมืองว่า แจ่วป่า
เออ
แม่นแจ่วป่า
โอเค แบบไหน โอ้ เดี๋ยว
เอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่ ล้างครก
บักจอย
น้องชาย
เอาพี่น้องนี่
ซั่ว
ซั่วปลาพี่น้อง มีผักแพมอย่างเนี้ย
โอ้ นี่ เอา ครับ กับข้าวเหนียว โอ้
อันนี้แซ่บใหญ่มันรอบ่ได้
รอบ่ได้
จัดเนาะ
จัด โอ้นะ
หิวแฮง หิวแฮง
เป็นจังได เป็นจังได รสชาติเป็นจังได
อร่อย
มา กินตัวไหนเนี่ย โอ้ ป่นปลา ลวกผักพี่น้อง
สุดยอด
ตำบักถั่ว โอ้ ตาย
ไปกินของน้อย
กล้วยข้าวเหนียวเด้ ต้องมีข้าวเหนียวเด้อ
เดี๋ยวนี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
คักๆ
โอ้ย ป้อนไว้ข้าวเหนียวเลย
โอ้ จับเอาดู
ตัวน้อย ตัวน้อยเด้ ตัวน้อย
เออ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแลงเด้อ นี่น้องสาวนี่แหละ
ข้าวแลงมาแล้ว แล้วนะ ข้าวแลง โอ้ ไปเอา
สาวหาก็เดินทางมาจากเกาหลี เกาหลี เกาหลี
อันนี้หัวหน้าเอนเตอร์เทนเมนต์เด้อ หัวหน้าแก๊งนางฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ หัวหน้าแก๊งนางฟ้าของหัวหน้า
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน
บ่ได้พูดจากแก๊งนางฟ้า
ข้าวแลงวันศุกร์
เออ วันศุกร์
ศุกร์แลง
วอร์มอัพ วอร์มอัพ มีซั่วปลา ปิ้งปลา ทอดปลา ตำบักถั่ว อาหารลาวๆ พี่น้อง อาหารลาวๆ เออ อาหารลาวๆ เอิ้นมากินข้าวพี่นะ No, no, that's good, that's good.
ມາ ມາ ກິນເຂົ້າເດີ ມາ.
ມາ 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 ມາ.
ອາຫານລາວໆເດີ ຕຳບັກຖົ່ວ.
ໂອ້ ດຽວ
ດຽວມັນບໍ່ມາ ສະໜາມໄອ້ຟົງ ດຽວມັນບໍ່ມີຜູ້ສາວນະ.
ໂອ້ຍ ຜູ້ສາວ ຫົວໜ້າ ຢ່າເທເບິດເດີ ນັ້ນເດີ ເອົາໄວ້ນຳກ່ອນນະ ເອົາໄວ້ປະສົມເຫຼົ້າເດີ.
ເຫຼົ້າເດີ.
ມາພີ່ນ້ອງ ປີ້ງປາ.
ໂອ້ຍ ກໍມາກິນເຂົ້າ.
ເດີ ກິນເຂົ້າ.
ໄປໄດ້ຕຣູ
ບໍ່ມີຊີ້ນເດີມື້ນີ້ເດີ ກິນປາເອົານີ້ ມາ ມາ.
ຂ້ອຍບໍ່ກິນເຂົ້າ.
ບໍ່ກິນເຂົ້າດີ.
ຂ້ານເດ້ ກິນນ້ຳສົ້ມ.
ຕຳຖົ່ວ ຈ້ຳ.
ດຽວມັນມີ
ເອົາບ່ວງມາໃຫ້ເພິ່ນແດ່.
ຊີ້ນໄວ້ ປ້າໄປເຮັດຟົງ.
ໂອ້
ເບີດເດ
ຊີ້ນໄດ້ ຈານເລີຍ ຈານນີ້ມັນໃຫຍ່ໂພດ. ຈານນີ້
ໂອ້ ນັ້ນ ອາທິດກໍຢູ່ເດີ Friday ເນາະ Friday Saturday Sunday.
ຕຳບັກຖົ່ວແຊບ.
Number one, number one.
ຊິດໃດ?
ຕຳບັກຖົ່ວທອດປາ.
ຊິດບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະ.
ໂອ້
ຊົ່ວປາເດ້.
ຫົວໜ້າ
ຊິດນ້ອຍບໍ່ມາແລ້ວ.
ປຸງເຫຼົ້າໄວ້ ປຸງເຫຼົ້າ.
ຈອກເດ້
ຈອກໃຫ້ປຸງບໍ່ໄດ້ເດ້ເຫຼົ້າ.
ໂອ້ ມາຕ້ອງກິນໄດ້ເດ້ ຄັນ
ເຫຼົ້າອັນຂອງກິນຈອກເດ້ ເຫຼົ້າຂອງຢາ.
ໂອ້ ຈອກດຽວ ຫຼາຍເທື່ອຊື່.
ມາແຈ້
ກິນເຂົ້າ ເຂົ້າຢູ່ຂ້າງຫຼັງກໍໄດ້.
ຈະມາຈາກເຮືອນອັນໄຫນ ພົງ ໄອ້ພົງພຸ້ນນະ.
ໄປກົດສະກິບດູຊິ. ຊົ່ວປາແຊບ.
ສອງມື້ເລີຍລະ.
ເຈົ້າເຮັດຫຍັງຢູ່ຫັ້ນ?
ໄວ້ ມື້ນີ້ແມ່ນປີ້ງເປັດ.
ເຈົ້ານີ້
ກໍມີແບບປ້າຍ
ແດງ
Okay, I got my brother help me.
ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າເດີ.
Can I say to my brother?
ໂອ້ ແຊບເລີຍ ປາກົດເດ້.
ສົ່ງໃຫ້ເມຍແດ່ສ່ຽວ ເມຍໄປຫາແຕ່ຊານດີໂກ ເປັນບັນຫາເລີຍນະ.
ກິນເຫຼົ້າ ກິນແລ້ວກິນເບຍແລ້ວ ກິນຫວານປັບ.
ເອົາແຫຼະ
ແຕ່ງໃຫ້ຕຳແຕງກິນມື້ນີ້
ມາແຊບ
ແຊບຢູ່ຫວາ?
ຄືນນີ້ກໍກິນຕຳແຕງ.
ໂອ້ຍ ແຊບ
ນີ້
ຄືນນີ້ວ່າກິນຕຳ
ບ້ານເຮົາ
ເມື່ອເຮົາກິນອັນນັ້ນ
ປາ ໂອ້
ອັນນັ້ນພັນປາ.
ແຊບບໍ່?
ໄປກິນພັນປາ.
ແຕ່ແກ່ ໂອ້
ຕ້ອງຊື້ມາສອງໂຕບໍ່ພໍ
ຫວາ
ຊື້ອີກ
ໄປຊື້ອີກ.
ຈັ່ງໃດວັນ ເປັນຈັ່ງໃດ?
ສອງ
ສີມືເຮົາໄດ້ເລື່ອງຢູ່ຫວາ? ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍເຮັດເດ້ ຄັນໄດ້ເຮັດລະໂອ້ຍ ເຮົາເຮັດທອດປາສູ່ກິນບໍ່ໄດ້.
ໂອ້ ແຊບຢູ່ ອັນນີ້ນະ ມື້ນີ້ຕີກອບໄດ້ ພໍດີໄດ້ຊະນະສອງ ມາລ້ຽງໝູ
ມາລ້ຽງໝູໝົດ
ເບິດເລີຍ ຄ່ານ້ຳມັນບໍ່ໄດ້.
But his birthday.
I know. I feel bad.
I feel with him.
ເບີດີ້ ສາມລຸງ ເຈັດຄົນໄລ່ເອົາ.
You win two ໄດ້ 200 ປາຍ.
ເອີ
He told me.
ລ້ຽງໃຫ້ເສັດ ລ້ຽງເບຍລາວສອງພິດເຊີເດ້.
ຈະໄດ້ຢູ່ບ້ານຈະມາຫາ.
ເອົາດີແລ້ວ
ດີແລ້ວ ເດັດແລ້ວກໍອອກເລີຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດນ້ອງ ແຊບບໍ່?
ໂອ້ຍ ຊິໄປແວ່ຫັ້ນ.
ຕຳບັກຖົ່ວແຊບໆ.
ກໍແຊບເນາະ ເຂົາບໍ່ຮູ້ຫຍັງເນາະ ເຂົາຢາກຫຼິ້ນໂປກເກີ
ແຂ້ງ ມີແຕ່ໝາກແຂ້ງໃສ່ກັບ
ແຕ່ເຮົາບໍ່ມີໂປກເກີຊິບນະ.
ແຊບນະ.
ພວກຕີກອບນະ ເຂົາຢາກຫຼິ້ນໂປກເກີ.
ໂອ້ ແຊບ ເບິ່ງໜຶ່ງເນາະ.
ໂອ້ ມັນເຜັດໂພດເລີຍ.
ມາຫາ
ມາຫາແມ່ບ້ານວະ.
ແຊບແນ່ ແຊບແນ່ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດ ແຊບບໍ່?
ແຊບຫຼາຍອ້າຍ.
ໂອ້ ບັກແຂ້ງເນາະ ບັກແຂ້ງສົດໆ ສ່ຽວກິນມາໃໝ່ໆເລີຍ.
ຈາກຕົ້ນຈາກເຮືອນ.
ໂອ້ຍ ສົດ
ໆ ບັກຂ້າງກັບປົ່ນປາເດີ ຊົ່ວປາ.
ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ.
ອໍແກນິກ.
ຢ່າງກໍ
ກໍບໍ່ມີ
ຫຍັງ ມື້ນີ້ເຮຮາປາຕີ້ເລັກໆນ້ອຍໆ.
9 ໂມງນີ້ກັບລະ. ເອົາ ໄປກ່ອນ ໄປກ່ອນ ໂຊກດີ ບາຍບາຍ. ຄລິບນີ້ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະ. ຕົ້ມເລືອດ.